สวัสดีค่ะสำหรับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั่วโมงที่ 2 วันนี้นะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครูอ้อมนะคะ และวันนี้เราก็ยังจะอยู่ในเรื่องของการคูณนั่นเอง แต่ว่าจะเป็นการคูณสลับที่นะคะ วันนี้เราจะเรียนการคูณสลับที่กันนะคะก็ขอให้นักเรียนได้หยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็ดินสอเตรียมขึ้นมาเลยนะคะ เตรียมขึ้นมารอคุณครูเลยนะคะ แต่ก่อนอื่น ให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในหน้าที่ 10 และหน้าที่ 11 นั่นเองนะคะ เปิดหน้า 10 และหน้า 11 ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนการสลับที่ของการคูณกันมันเป็นอย่างไรนะคะ ผลลัพธ์มันจะต่างกันไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ มีร่ม4กลุ่ม นะคะ มีร่ม4กลุ่ม ก็คือ 1 2 3 และ 4 มีร่ม4กลุ่มในแต่ละกลุ่มมีกี่คันคะลูก 1 2 3 ในแต่ละกลุ่มมี 3 คันนะคะร่มเขาเรียกเป็นคันนะคะ เราก็นี่เลยนำกลุ่มมาคูณกับจำนวนในแต่ละกลุ่มก็คือ4คูณ3 4คูณ3เป็นเท่าไหร่คะ4คูณ3เป็น12มีร่ม3กลุ่มนี่เหมือนกันมีร่ม3กลุ่มในแต่ละกลุ่มมีร่ม4คัน ในแต่ละกลุ่มมีร่ม4คันถ้ามี3กลุ่ม1 2 3นำมา3มาคูณกับจำนวนในแต่ละกลุ่มก็คือ1 2 3และ4ก็คือ4 3คูณ4ก็เท่ากับ12นักเรียนจะเห็นว่า4คูณ3หรือ3คูณ4ผลลัพธ์มันก็ทำไมคะ เท่ากันนะคะการสลับที่ของการคูณก็คือแบบนี้นี่เองนะคะไม่ว่าจะ4คูณ3หรือ3คูณ4ผลลัพธ์มันก็ทำไมคะเท่ากันการคูณจำนวน2จำนวนเมื่อสลับที่กันผลคูณก็ยังคงเท่ากันนั่นเองนะคะเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง อ่ะเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนักเรียนดูนะ มีเค้ก3จาน ในแต่ละจานมีเค้ก2ชิ้น ก็คือ1จาน2จาน3จานนะคะ มีเค้ก3จานเขียน3เลย3คูณอะไรในจำนวนในแต่ละกลุ่มก็คือ1 2มีเค้ก2ชิ้น3คูณ2เท่ากับ6 3คูณ2เท่ากับ6มีเค้ก2จานบ้างในแต่ละจานมีเค้ก3ชิ้นมีเค้กทั้งหมด6ชิ้นแน่นอนว่าตรงนี้จะต้องเป็นอะไรคะ ผลลัพธ์นั่นเองจะต้องเป็นผลลัพธ์นะคะทีนี้มี2กลุ่มใช่ไหมมี2กลุ่ม2คูณในแต่ละกลุ่มก็คือ3 1 2 3ใช่ไหมคะก็เป็น6 2คูณ3เป็น6ดังนั้นไม่ว่าจะ3คูณ2หรือว่า2คูณ3มันก็มีค่าเท่ากับ6นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้างล่างเล็กน้อยไม่ต้องเติมลงไปนะคะ3คูณ5หรืออะไรคูณ5 3คูณ5หรือ5คูณ3มันก็ได้เท่ากับ15ไม่ต้องเขียนลงไปนะคะนี่คือตัวอย่างจะเขียนให้ดูจะพูดให้ดูเฉยๆนะคะจะพูดให้ฟังเฉยๆ6คูณ8 6คูณ8หรือ8คูณ6ผลลัพธ์ก็ได้เท่ากับ48นะคะอีกตัวอย่างหนึ่งเอาเป็นอะไรดีอ่ะ6คูณ9 6คูณ9หรือ9คูณ6ผลลัพธ์เท่ากับ6 9หรือ9 6 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6เท่าไหร่คะ54ผลลัพธ์มันก็ได้ทำไมคะเท่าเดิมได้54เป็นต้นอ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ7คูณ4 7คูณ4หรือว่า4คูณ7ผลลัพธ์มันก็ทำไมคะเท่าเดิมก็คือ28นั่นเองนะคะการสลับที่การคูณยากไหมคะไม่ยากเลยอ่ะเดี๋ยวคุณครูมีอีกหนึ่งตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูเพื่อเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ การสลับที่การคูณเขาบอกว่ามีเค้ก3รสในแต่ละรสมี4ชิ้น มีเค้ก3รสในแต่ละรสมี4ชิ้นนักเรียนว่าอะไรคูณอะไร จำนวนกลุ่มขึ้นก่อนเลยกลุ่มมี3กลุ่มคูณด้วยในแต่ละกลุ่มก็คือ4 3คูณ4ใช่ไหมคะ3คูณ4เท่ากับ12นักเรียนดู อีกอย่างหนึ่งมีเค้ก4รส ในแต่ละรสเนี่ยมี3ชิ้น เอาละ มีเค้ก4รสในแต่ละรสมี3ชิ้น มีกี่กลุ่มคะ4กลุ่ม4คูณอะไรคะ ในแต่ละกลุ่มคูณ3ชิ้นนั่นเอง4คูณ3เท่ากับ12ใช่ไหมคะ4คูณ3เท่ากับ12ดังนั้น3คูณ4หรือว่า4คูณ3ผลลัพธ์ก็ได้เท่ากับ12นั่นเองนะคะ การคูณจำนวน2จำนวนเมื่อสลับที่กันผลคูณมันก็ทำไมคะ ยังคงเท่ากันนั่นเองไม่ยากเลยนะคะวันนี้การสลับที่การคูณไม่ยากเลยไม่ว่าจะเป็น3คูณ4หรือ4คูณ3ผลลัพธ์ก็คือ12นั่นเองนะคะผลลัพธ์ก็คือเท่าเดิม ต่อมาให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาเปิดในหน้าที่5นะคะเปิดหน้าที่5คุณครูให้เตรียมไว้เรียบร้อยน่าจะเปิดไว้นะคะเปิดหน้าที่5นะคะพร้อมเตรียมดินสอไว้นะ ขอให้เตรียมไม้บรรทัดอีกอย่างหนึ่งดีกว่านะคะเพราะว่าจะมีโยงเส้นด้วยเนาะ เปิดหน้าที่5แล้วพิจารณาโจทย์ต่อไปนี้แล้วเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมง่ายๆค่ะง่ายๆ ดูตัวอย่างนะคะเดี๋ยวตอนข้างบนเรามาทำพร้อมๆกันดีกว่าเนาะ5คูณ1หรือว่าอะไรคูณ5คะ ได้เท่ากับ5 5 1 5 5คูณ1หรือ1คูณ5ก็ได้5นั่นเองนะคะต่อมาข้อที่2ข้อที่2 8คูณ2 8คูณ2หรือว่า2คูณอะไรคะคูณ8มันก็ได้เท่ากับ16นั่นเองนะคะมันก็ได้เท่ากับ16นั่นเองต่อมาข้อ3 9คูณอะไรถึงจะได้54เนาะ เอาขอโทษค่ะ9คูณอะไรถึงจะได้45นักเรียนก็ดูดิ5คูณ9ดูตัวหลังก่อนหรือ9คูณ5เป็น45นั่นเองง่ายๆง่ายๆต่อมาข้อที่4 7คูณ3หรือว่า3คูณ7เป็น7 1 7 7 2 14 7 3 21นะคะ7 3 21ต่อมาข้อสุดท้าย9คูณ8หรือว่า8คูณ9มันก็ได้9 8เท่าไหร่คะ9 8เท่าไหร่คะลองดูซิดูแม่สูตรคูณของนักเรียนซิ 9คูณ8เป็น 72 นั่นเอง เก่งมากเลย เก่งมากเลย อ่ะ เสร็จไป 5 ข้อไม่ยากเลยเนาะ ต่อมาเตรียมไม้บรรทัดไว้ด้วยนะคะ เขาให้นักเรียนลากเส้นเชื่อมจุดของโจทย์ที่มีผลคูณเท่ากัน ตอนนี้จะซับซ้อนแล้วนะ เอาทีละฝั่งก็ได้ ทีละฝั่ง 3คูณ2เป็นเท่าไหร่คะ 3 2เป็น 6 หรือว่า อะไรที่มันคูณกันจะได้ 6 อะไรที่มันคูณกันจะได้ 6 ก็เป็น6 1 6ยังไงคะลูกนะ6 1 6อ่ะต่อมา4 1คูณ4เท่ากับ4หรือว่า4คูณ1มันก็ได้เท่ากับ4เหมือนกัน เอาให้ผลคูณทั้งสองฝั่งมันเท่ากัน หรือถ้าจะให้ง่าย หนูเนี่ยเขียนผลลัพธ์ไว้ก่อนเลยทั้งหมด3อันเนี่ยเขียนผลลัพธ์ไว้ก่อนเลย หรือ3คูณ2เป็น6 1คูณ4ได้4 8คูณ2เป็น16 9คูณ1เป็น9 6คูณ3 6 1 6 6 2 12 6 3 18เขียนผลลัพธ์ไว้ก่อนเลย3คูณ0ได้0จำไว้เลยว่า0คูณอะไรก็ได้ตัว0คูณอะไรก็ได้0นะคะ3คูณ0ก็ได้0 4 6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24เขียนผลลัพธ์ไว้ก่อนเลยลูกหนูจะทำง่ายมาก6 2เป็น12 2 4เป็น8 9 4 36 0คูณ8 0คูณ8มันก็ได้0 4 4เป็น16 6 1 6 2 6 12เดี๋ยวจะรู้เลยว่าผลลัพธ์มันเท่ากัน9 2 18 3 3เป็น9 8 1 8 4 1 4 9 4 36 8 3 24หรือ3 8 24เห็นไหมคะ4 3 12 2 2เป็น4 6 4 24 6 2 3เป็น6ได้0 8 1 8 6 6 36 2 8 16 2 9 18 9 1 9 เห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลย แต่นักเรียนต้องโยงเส้นให้ถูกด้วยนะคะ อย่างข้อที่ 3 อะไรคูณกันได้ 16 ถ้าหนูมาดูเนี่ย หนูจะโยงได้เลยเห็นไหมถ้าฝั่งนี้อะไรคูณกันได้ 12 อะไรคูณกันได้ 12พอหนูดู 6 2 12 4 3 12 เห็นไหมคะ อะไรคูณกันได้ 0 หนูก็จะโยงมาถูก เห็นไหมคะ ให้นักเรียนทำเองพร้อมเขียนชื่อด้านล่าง ส่งมาที่คุณครูประจำชั้นของห้องตัวเองนะคะ วันนี้ในเรื่องของการสลับที่ของการคูณไม่ยากเลย ถ้านักเรียนตั้งใจฟังที่คุณครูอธิบายนะคะ เวลาทำอะไรดูอะไรก็แล้วแต่ขอให้นักเรียนดูให้จบคลิปวิดีโอนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์คุณครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ